โอเค
All of your love. Baby, don't
พร้อมบวกพร้อมบวกนะคะพร้อมบวกไหมนะคะโอเคนะคะ ข่าวดีสำหรับทุกคนนะคะตาคนสุดท้ายแล้วดีใจไหมคะ อย่าพยักหน้าสินะคะ <laughs> โอเคนะคะแนะนำตัวเองก่อนนะคะชื่อตะนรนาภัทรธรจิรโภคินนะคะไหว้ครูก่อนพูดนะคะขอบคุณผู้เปิดโอกาสคุณธเนศลีลาพรค่ะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวตาต้องเท้าความให้ฟังนิดนึงว่าก่อนหน้าที่ตามาทำธุรกิจ Legacy บอกว่าทำ10 ปีแล้วอะตาทำอะไรนะคะก็ต้องบอกว่าตาอยู่ในเส้นทางธุรกิจเครือข่ายเลยนะ มา24 ปี โหดูแก่เนาะ คือทำตั้งแต่คลอดลูกได้5 เดือนอะ จนตอนนี้ลูกจบมหาลัยอะ น้องกายมาพูดเมื่อกี้รุ่นเดียวกันกับลูกชายตาเลย ตอนแรกก็แบบว่าเขาก็เรียกพี่เข้ากับลูกกูเลยนี่หว่าคิดในใจนะคะทีนี้ตาต้องบอกอย่างนี้ถ้าไม่พูดถึงเรื่องนี้นะคะตาว่าไม่มันอะ เพราะมันดูเหมือนเส้นทางโรยด้วยกลีบกุหลาบหลายคนหู10 ปี10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ตาอยากจะย้อนไปในตอนที่ตาตัดสินใจตาเคยมานั่งแบบนี้กับพี่ๆน้องๆหลายคนนะ คือมันนั่งแล้วก็รู้สึกเลยว่าเขาหลอกกูหรือเปล่าวะ แต่ณขณะนั้นนะอยู่ห้องเช่าอยู่เลย พัดลมนี่เอาไม้จิ้มฟันจิ้มอยู่เลยนะเขาจะหลอกอะไรเรานะคะเงินในบัญชีก็ไม่มีสักบาทนะตอนนั้นนะคะแต่ตั๊กเริ่มต้นจากแรงบันดาลใจคน3คนนี้ ก็คือลูกชายนะคะลูกชายเนี่ย ตอนนั้นอะได้5 เดือน นี่คือภาพตัดสินใจนะที่เข้าสู่เส้นทางนี้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ตอนนั้นน่ะแม่เป็นเบาหวานพ่อเป็นมะเร็งโอ้โห เตรียมรับมรดกเลยนะคะถ้าไปกินอาหารเสริมนะคะทีนี้ตามองว่าลูกเขาเกิดมาเขาเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราควรเลือกอนาคตที่ดีไว้กับเขาได้ใช่ไหมคะ ทีนี้ส่วนคุณพ่อคุณแม่เขาผิดตรงไหนอะที่มีลูก9คนเราเป็นคนที่9แล้วเขาจะต้องทำงานจนวันสุดท้ายของชีวิตหรอ คือต้ามองว่าพี่8คนจะยังไงไม่รู้แต่ต้าเป็นคนสุดท้องอ่ะต้าจะต้องทำให้พ่อแม่เกษียณทางหัวใจให้ได้นี่คือจุดนี่คือเขาเรียกว่าสารตั้งต้นแล้วกันนะนี่คือจุดเริ่มต้นนะคะแรงบันดาลใจเพราะฉะนั้นเส้นทางที่ต้าจะเลือกตอนนั้นต้า ทำงานประจำแล้วกันแต่ทำอยู่แค่ 4-5 ปี รู้สึกว่าเส้นทางนั้นไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ ลองแล้ว5 ปีเป็นหนี้อยู่100,000ถ้าทำต่อไปน่าจะมากกว่านี้คิดว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะเงินเดือน 15,000 ใช้จ่ายพอดีเชียพอมีลูกมา1คนแค่9 เดือนเท่านั้นแหละค่ะติดหนี้100,000เลย ยังไม่ได้เข้าอนุบาลยังไม่ได้เข้ามหาลัยเรารู้เลยว่าถ้าปลายทางของเราอ่ะ แบบทำไปเรื่อยๆมันอาจจะติดลบหลักล้านก็ได้ เราก็เลยต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ของชีวิตเลยค่ะ ตัดสินใจเข้าเส้นทางนี้ไม่มีใครชวนนะคะเพราะบุคลิกเป็นพิษ พวกเราอยากดูไหมคะบุคลิกเป็นพิษยังไง ดูนะคะ ตอนนั้นอายุ20กว่านะ สามีค่ะผัวนั่นแหละค่ะคนเดิมอยู่นะคะ คนเดียวคนเดิมนั่นแหละค่ะนะคะคือเราก็แบบคลอดลูกมามันก็อ้วนก็พังอ่ะอายุ20กว่าเองไปรับปริญญาหลานนะคะตอนนั้นน่ะคือแก่แบบกับไปกับสามีคือแก่มากเลยฮะ แล้วก็ทำธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่ Legacy นะคะตอนแรกอ่ะดูนะคะช่างกล้านะคะอายุ27ปี ใส่ผ้าไหม ชุดนั้น 5,000 นะอย่าว่าไป เอาซินะคะลงหน้าปกนิตยสารอ่ะนะคะมั่นใจมากนะคะกับบังลมนี่ถ้าแบบ บังผมบังฝนตกได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วเนี่ยค่ะก่อนคือต้าก็ประสบความสำเร็จต้าไม่ได้บอกว่าธุรกิจนั้นต้าไม่สำเร็จนะต้าอยู่เป็น10ปีนะ ประสบความสำเร็จมีรายได้หลักแสนนี่แหละคือจุดที่ต้าอยากเล่าให้พวกเราฟังว่ามีรายได้ 300,000 ต่อเดือนแต่ทำไมถึงตัดสินใจเริ่มต้นกับที่นี่ ต้าคิดเยอะกว่าพวกเราแน่นอน พวกเราจะสมัครวันนี้500ถามผัวก่อนถามเมียก่อนถามลูกก่อนถามกันทั้งบ้าน500อะนะแต่ต้าต้องทิ้งรายได้เดือนละ 300,000 แล้วเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะคะทุกคน ตัดสินใจยากกว่าไหม มันต้องมีเหตุผลมากพอนะที่ต้าจะตัดสินใจนะคะอ่ะทีนี้ เล่าให้ฟังก่อนต้าก็ประสบความสำเร็จทันช่วงชีวิตของคุณพ่อคุณแม่นะ ตอนนี้เสียทั้งคู่แล้ว ไม่ต้องดราม่าค่ะทำใจได้แล้วนะ คือต้าบอกเลยนะคะว่าวันที่ท่านเสียน่ะ เสียใจค่ะเหมือนฟ้าถล่มทลายแต่เราก็ต้องยอมรับ แต่เชื่อไหมคะว่าวันที่ต้ายังเป็นวัยรุ่นอยู่เขาบอกพี่ๆทั้ง8ว่าดูลูกดูน้องด้วย น้องยังเด็กพ่อแม่ก็แก่แล้วแล้วมันก็ดื้อด้วยสิลูกคนเล็กเอาแต่ใจ แต่วันที่แม่จะจากไปแม่บอกว่าดูพี่ทั้ง8ด้วยนะลูก หลานด้วย พูดแค่นั้นแม่ก็ไปเลยนะคะก็เลยบอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะคะก็เลยเราก็เลยได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้ทันก็เลยไม่คาใจค่ะต้องบอกงี้ไม่คาใจ เขาเกษียณทางหัวใจแน่นอนแต่เขาไม่รู้เกษียณกับ8คนนั้นหรือเปล่านะแต่เขาหมดห่วงในตัวตะแน่นอนอ่ะลูกเด็กคนนั้นนะคะ คือที่ตัด deadline กับตัวเองอ่ะตัดต้องทำอ่ะอาชีพอะไรก็ได้ภายใน3ปีต้องประสบความสำเร็จต้องมีรายได้ 100,000 บาทให้ได้เพื่อที่จะให้ลูกเรียนอนุบาลในกรุงเทพ เพราะบ้านเกิดของตาอยู่กทมค่ะกลางทุ่งมหาสารคามนู่นนะ ถ้าเกิดว่าตาไม่ประสบความสำเร็จ ลูกของตาจะต้องกลับคืนสู่ธรรมชาตินึกภาพไหมคะ เขาจะไฟดีมากเพราะเขาจะเรียนโรงเรียนวัดนะฮะ ทีนี้แหละมันก็เลยต้องตัดสินใจว่าเราคลอดลูก เรามีสิทธิ์แค่ตั้งท้องแล้วคลอดลูกงั้นเหรอแล้วเราจะคลอดมาทำไมก่อนหอมลูกอ่ะหอมแก้มลูกอ่ะสงกรานต์กับปีใหม่2เทศกาลเท่านั้นเหรอ เลี้ยงยังไงเดินยังไงคลานยังไงไม่รู้เพราะชีวิตเนี้ยคือทำงาน แต่ตัด deadline เลยว่า3ปีทำอะไรก็ได้ถ้าไม่ผิดกฎหมายไม่ต้องลงทุนเยอะควบคู่กับงานประจำแล้วเลี้ยงลูกไปด้วยได้เอา เตชะบุญค่ะใช้เวลาแค่3 ปีตั้มมีได้100,000 บาท แล้วก็ส่งลูกเรียนอนุบาลได้ที่ สมุทรปราการอ่ะนี่ เขาเรียนอนุบาลแล้วก็ประถมนะคะอยู่ที่เซนต์ราฟาเอล แล้วก็ตามรอยพี่ตูนบอดี้สแลมกันเลยนะสวนกุหลาบ มัธยมสวนกุหลาบแล้วก็ เรียนที่มองเทพนะคะแล้วตอนนี้ก็จบออกมาแล้ว ตาขอบอกเลยนะคะว่าถ้าทำธุรกิจ Legacy มา10 ปีเงินทุกบาทที่เขาเรียนคือเงิน Legacy ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะตาไม่ได้ทำอาชีพอื่นเลยตาทำ Legacy full time ไม่ได้วอกแวกทำอะไรแต่สามีนะคุณพ่อก็คือทำธุรกิจอสังหานั่นก็คืออาชีพของเขาไปแต่เขา support ตาแบบทุกอย่างเหมือนกันนะคะขับรถให้เพราะขับรถไม่เป็นนะคะ อ่ะทีนี้ค่ะพอเขาจบมาเขาจบเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ตาก็บอกว่าด้วยการที่เขาฟังธุรกิจเครือข่ายมาตั้งแต่เขาอายุ ตั้งแต่เขาจำความได้อะ พอเริ่มฟังรู้เรื่องเขาก็รู้แล้วว่า Y Network ให้ฟังทุกวันอะไม่ใช่ Y ให้เขานะคุยกับทีมงานเขาก็ได้ยินไง เขาก็ได้ยินแต่ว่าเรียนเพื่อให้รู้นะลูกอย่าเรียนเพื่อไปเป็นเขาก็เลยไม่เป็นอะไรเลยค่ะตอนนี้ ไม่ทำอะไรเลยค่ะนะคะแล้วทีนี้ต้าก็ถามว่าเรียนจบมาแล้วจะทำอะไรลูก เป็นลูกจ้างแม่ได้ไหม พอต้าก็บอกว่าถ้าเกิดเรียนจบแล้วไปหางานถ้าโชคดีมีงานทำสตาร์ท 15,000ทำไมมันเท่ากับที่แม่ให้คิวไปเรียนเลยอะ แล้วคิวต้องตื่นเท่าไหร่ตั้งแต่6 โมงลูกแล้วก็ต้องเลิกงานอะถึง5 โมงเย็นกว่าจะถึงบ้านก็2 ทุ่มถ้ารถติดหูแม่มันใช้เวลาเรียนมากกว่าตอนมันใช้เวลามากกว่าตอนเรียนอีกนะแล้วได้เงินเดือนเท่ากับแม่จ้างไปเรียนนะถ้างั้นอะรับจ้างแม่ต่อได้ไหม สุดยอดนะเด็กมีวิสัยทัศน์นะโอเค เราไม่น่า Y Network ให้มันฟังเลยนะ อ่ะทีนี้ก็บอกว่าอ่ะแม่ให้ทดลองงาน3 เดือนก็ให้ทดลองงานค่ะเชื่อไหมคะว่าตอนนี้เขาทำงานกับตา6 เดือนแล้ว ก็ยังให้เงินเดือนอยู่นะคะให้เงินเดือนอยู่แล้ว ก็มาทำรายการแล้วปกติถ้าเราเห็นรูปเขาอ่ะเขาจะดูตัวไม่ได้อ้วนมากแต่พอไปอยู่หอนะคะ3 ปีช่วงโควิดน้ำหนักขึ้นมา106 โล ไม่เคยขึ้นคือน้ำหนักตัวเขาอ่ะ106 โล จ้าง 100,000 บาทก่อนมาทำงานไม่เอา จะเอาแต่เงินแต่ไม่ลดนะฮะทีเนี้ยตาก็เลยบอกพอให้ตาให้มาจัดรายการค่ะรายการ Help Me Please เป็น DJ MC คู่กับแม่ ผ่านมา2 เดือนน้ำหนักลดไป18 กิโลแล้วค่ะตอนนี้
I know I've heard that they let your feelings
แล้วก็ไม่พอเอาความรู้ที่เรียนมาคือเขาจบทางด้านพวกสื่อดิจิตอลมีเดียอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตาจ้างเรียนอ่ะ4 ปีอ่ะ4 ปีครึ่งเอาละเอียดนิดนึงนะฮะ4 ปีครึ่งนะฮะจ้างไปเกือบ3 ล้านอ่ะเฉพาะมหาลัยนะจ่ายค่าเทอมน่ะ3 ล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปทำเอาความรู้ที่มาได้มาไปทำกับคนอื่นหรือลูกมาทำกับแม่นี่แหละ ตอนนี้เขาก็เป็น editor ประจำทีม ก็คือสอนทีมงานสอนแบบใครทำแบบเป็น creator ไม่ได้เอาให้เป็นเลยจับมือทำเลย นะคะทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะก็เอาให้มันคุ้ม3 ล้านที่จ่ายไปลูกนะคะ ทีนี้รายได้ทั้งหมดคือต้าให้ภาพดูภาพตรงนี้นะคะคือต้าบอกเลยนะคะว่ามันคืออะไรคะมันคือมรดกทางความคิดค่ะ มันคือมรดกทางธุรกิจ เขาก็ทำเป็นนักธุรกิจด้วยนะแล้วก็ช่วยทีมงานด้วยเพราะฉะนั้นนะคะต้าบอกได้อย่างเดียวเลยว่าถ้าต้าตายไปอะรายได้หลักแสนเป็นของเขาเขาบอกว่าแม่บอกรหัสไว้ก่อนเลย รหัสสมาชิกแล้วรหัส ATM ไว้ก่อนเลยนะกูยังไม่ตายนะกูยังอยู่อีกนานนะคะโอเคนะคะแล้วทีนี้ค่ะต้าก็เลยแบบรวมทั้งหมดรายได้ทั้งหมดที่ได้จากธุรกิจ Legacy นะคะ10 ล้านบาท
Hiding out deep down.
แล้วเงินไปทำอะไรตัวต้าขับรถไม่เป็นไม่มีทางอะค่ะซื้อรถสปอร์ตซื้อมาก็ไม่ขับนะคะเอาไปลงทุนค่ะนะคะแล้วก็สิ่งที่มันได้เกินคาดนะคะนี่คือเที่ยว ยังกับเซเลบอะภาพสวยๆแบบนี้ไม่ได้ถ่ายเองนะคะบริษัทมีตากล้องตามตัวเรายังกับเป็นดาราคนหนึ่งเลยอะ นะคะถ้าเราอยากรู้ว่าชีวิตมันเหนือระดับยังไงอะลอง มาทำด้วยกันนะคะแล้วจะรู้ว่าว้าวไง นะอันนี้ก็แบบว่าสามียังคนเดิมอยู่นะคะแต่หุ่นเปลี่ยนไป นะคะหุ่นเขาเปลี่ยนไปนะคะโอเคแล้วก็นี่คือภาพที่ไปเที่ยวกับทีมงานหลากหลายประเทศเลยสรุปทั้งหมดนะคะเที่ยวไปทั้งหมดนะคะ27 เมือง39 ทริป พวกเราฟังดูนะคะว่า10 ปีนะคะ10 ปีที่อยู่ในเส้นทางนี้หลายคนบอกว่าหุยทำมานานจังเลยแหมตัวเองทำงานประจำจะเกษียณแล้วนะ จริงไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะทำที่ไหนทำใช้ระยะเวลาเท่าไหร่แต่สิ่งที่เราทำมันตอบโจทย์ชีวิตเราหรือเปล่าเราดูตรงนั้น ตามไม่ได้บอกว่างานอย่างอื่นหรืออาชีพอื่นไม่ดีนะคะแต่เรารู้ดีที่สุดถ้าเรารู้สึกว่านาฬิกาปลุก yes กูรอเวลานี้ มาถูกทางแล้วค่ะแต่ถ้านาฬิกาปลุกแล้วแบบคือเกาหัวแบบกูอยากทุบแบบกูอยากทะเลาะกับนาฬิกายังไม่ใช่ทางนะคะ มันไม่มีใครบังคับชีวิตเราได้หรอกค่ะเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกเส้นทางเดินได้ใช่ไหมคะ ธุรกิจ Legacy อ่ะมาดูค่ะว่าทำไมตาถึงตัดสินใจสไลด์สุดท้ายแล้วนะทำไมตาถึงตัดสินใจทำธุรกิจ Legacy ง่ายเลยค่ะ ทิ้งรายได้เดือนละ300,000มาเริ่มต้นที่นี่เพราะตาต้องศึกษามากคนอื่น ตาเจอพี่วัน ตาเห็นแค่รูปร่างหน้าตาเขาอะทำไมดูใจดียังเลยอะแค่ดูใจดีในตอนที่เรายังไม่ได้คุยนะแต่พอคุยเสร็จอะเรารู้สึกว่าชอบวิสัยทัศน์เขามากๆแล้วเราจะไม่ได้ดูแค่เขาตาจะไปดูคนที่พูดถึงตัวเขาอะคนรอบข้างอะ ไม่มีใครพูดถึงพี่วันในทางที่ไม่ดีเลยอะ ทุกคนจะบอกว่าเนี่ยคือแบบ คือคนเก่งคนดีแล้วก็คนรวยด้วยอะมีทุกอย่างอะ ถ้าไม่รวยดีเก่งอย่างเดียวเราก็เจ๊งได้นะทุกคนนะฮะ โอเคมีครบหมดอะแล้วก็มี ecosystem ครบวงจร แล้วก็สินค้าผลลัพธ์ชัดเจนที่นี่ไม่ได้ขายสินค้านะเราขายผลลัพธ์ นะแล้วก็แผนการตลาดจ่ายง่ายยุติธรรมสำเร็จจริง อันนี้บอกเลยนะคะว่า คนที่ไม่ชวนใครอ่ะเริ่มสมัคร ยังได้เงินเลยอ่ะ rebate 85% ไม่มีบริษัทไหนให้นะคะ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  สเปนมาทันทีเลยนะคะไม่มีบริษัทไหนกล้าให้นะคะ 85% ยังไม่ได้ชวนใครเลยนะ มียอดโฮ10,000รายได้เกือบ10,000 บาทแล้วนะ จะเอารายได้เท่ากับเด็กจบใหม่ละคะก็มีลูกค้าแค่ 4-5 คนเท่านั้นแหละค่ะของรีบอร์นอ่ะได้แล้วไม่ต้องทำงาน8 ชั่วโมงด้วย เป็น creator โพสต์ทำคลิปลดหุ่นดูแลตัวเองไม่ต้องชวนใครคนทักมาค่ะ Attraction Marketing มันง่ายมากนะคะแล้วก็ระบบการทำงาน Copy ทำสับทำตามได้ง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะไม่เป็นอะไรคือทำได้สุดท้ายคือธุรกิจนี้คือ4 no ของจริง4 no คืออะไรคะ no no อะไรคะทุกคน no stock ไม่ต้องสต็อกสินค้าค่ะเพราะบริษัทสต็อกให้หมดแล้วเนี่ยใน shelf นี่ของเราหมดเลยนะ ถ้าเราจะทำที่อื่นเราต้องสต็อกเป็นแสนๆเป็นล้านจริงไหมแต่ที่เนี่ยสต็อกไว้เราหมดแล้ว no อะไรคะ no store ไม่ต้องมีหน้าร้านเพราะหน้าร้านของเราเนี่ยมีหมดแล้ว no staff เราไม่ต้องไปจ้างลูกน้องค่ะไม่ต้องจ้างลูกจ้างเพราะเรามี staff ที่เป็นมืออาชีพคอย support คอยดูแลเราทุกอย่าง แล้วสุดท้ายค่ะ no skill ไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์สามารถมาเริ่มที่นี่ได้เลยดูน้องกายสิคะ เขายังทำไม่ถึงปีเลยอ่ะเขาประสบความสำเร็จแล้วอ่ะ เขาสามารถที่เรียนรู้ที่นี่ได้เรียนสถาปัตย์นะเรียน 4-5 ปีแต่มาเรียนที่นี่ยังไม่ถึงปีรายได้เขาเทียบเท่าจบใหม่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ตามั่นใจตาให้ความมั่นใจทุกคนเลยนะคะว่าถ้าเราตัดสินใจวันนี้ไม่มีอะไรต้องเสียเลยค่ะ ถ้าชีวิตของเราอะสมมุตินะคะลุ่มๆดอนๆอยู่ ถ้าตาบอกตัวเองตาอย่าบอกอย่างนี้ค่ะถ้าตาจนอยู่ ความจนมันรอเราอยู่ทุกวินาทีทำไม่ได้กลับมาจนยังทันแต่ถ้าทำได้ตระกูลเราเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตแน่นอนสวัสดีค่ะ